ล้อเลียนไทยไว้เยอะนะคะเป็นยังไงคนป่าโดนฟ้าผ่ากระบาลแยกนะคะงานนี้ไม่พ้นโทษไทยอีกแล้วนะโดยคอมเมนต์นี้นะก็นำเสนอโดย ประชากรคนป่าเกิดฟ้าผ่าขึ้นไม่รู้จะโทษอะไรพยายามแล้วค่ะพยายามจะปิดข่าวนะบิดเบือนไม่ให้สำนักข่าวต่างๆนะลงข่าวเดี๋ยวบ้านเลขที่2จะล้อเลียนเรา เพราะมึงเป็นแบบนี้ไงสันดานแบบนี้นะที่จริงอะฟ้าผ่าเนี่ยมันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะคะ อย่างที่ฟ้าผ่าเมื่อของเราเมื่อตอนที่ทำพิธีซ้อมทำพิธีแรกนาขวัญอะ อาจจะเป็นเพราะว่าตรงนั้นนะสายล่อฟ้าอาจจะไม่เพียงพอแล้วตอนนี้นะด้วยเรื่องของบรรยากาศโลกอ่ะมันก็เปลี่ยนแปลงแต่เห็นเขาบอกว่าที่ปราสาทนี้นะมันคงจะไม่มีสายล่อฟ้าเขาบอกว่าฟ้าเนี่ย ผ่าบ่อยผ่าประจำเพียงแต่มันไม่ได้เป็นข่าวเพราะว่าสมัยก่อนระบบการสื่อสารระบบอินเทอร์เน็ตอะไรมันยังไม่ทันสมัยนะผ่าก็ผ่าไปอะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ย ด้วยการที่ว่าทำสงครามโซเชียลกันนะคะใครเพลี่ยงพล้ำก็ส่วนก็จะโดนแฉก็จะโดนเกนะคะงานนี้ก็ ในว่าเขมรเนี่ย ผ่าตอนไหนไม่ผ่าผ่าตอนกำลังทำพิธี ล้างอาถรรพ์คำสาปของพระเจ้าชัยวรมันที่มีต่อประชากร กะหมีนะ คำสาปนี้ก็ อาจจะมีจริงนะคะเห็นเขาบอกว่าสลักไว้ที่ไหนในปราสาทที่ไหนสักแห่งหนึ่งกะหมีก็อุกะอิสะอิสะอิสะอุกะอุกะภาษาคนป่ามันนะคะนะภาษาถอนคำสาปมี คาถาอยู่3คำนั่นแหละ นะกับคำสาปที่มีมาเป็นพันปี ไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์อะไรสักอย่างนึงเนี่ยมา คาถาที่ถอนนะและดูหน้าผู้ทำพิธีหรือว่าหน้าพราหมณ์นะคะหน้าพราหมณ์ของมัน ก็ดูบ้านนอกบ้านนอกไม่มีแบบว่าสง่าราศีไม่ได้มี ลักษณะของการที่จะแบบศักดิ์สิทธิ์อะว่างั้นเถอะเทวดา มันไส้มั้ง ก็เลยฟ้าผ่ากระบาลเปรี้ยงเขาให้นะให้สมกับที่เป็นกระหมีเนรคุณนั่นแหละนะงานนี้ก็โอ้ยดราม่าแหละค่ะ อย่าลงข่าวนะปิดข่าว พยายามไปเรียกร้องไม่ให้ สื่อเนี่ยอย่างทะเมยทะเมยเนี่ย นะอีทะเมยทะเมยเนี่ยเขาก็ ลงข่าวแล้วค่ะเขาบอกว่าที่จังหวัดเสียมเรียบเนี่ยผู้นำจังหวัดกำลังตรวจสอบและเยี่ยมผู้ประสบภัยจากฟ้าผ่าที่ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลในจังหวัดเสียมเรียบขอแจ้งให้ทราบว่าเหตุการณ์ฟ้าผ่าเกิดขึ้นเมื่อบ่ายวันที่ 16 พฤษภาคมเวลาประมาณ 17 นาฬิกาที่นครวัดจนถึงขณะนี้ทางการยังไม่สามารถยืนยันจำนวนผู้เสียชีวิตได้นะคะก็นี่แหละค่ะมีกะหมีก็มาบอกว่าเอ้ย อย่า เสนอข่าวนี้เลยนะเดี๋ยวประเทศไทยมันจะล้อเลียนเราให้ปิดข่าวไว้นะประเทศนี้มันเป็นอะไรนะเกิดภัยพิบัติเกิดอะไรขึ้นนะจะต้องกลัวล้อเลียนนะงานนี้ก็มีแหละค่ะคนเจ็บคนตายเยอะอยู่แต่ป้ามองว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับคนสัตว์อะไรหรอกนะมันเป็นภัยธรรมชาตินะแต่ถามว่าคุณป้ารู้สึกยังไงก็สาแก่ใจอีช้อยอยู่นิดนึงนะคะมันไส้ไงอาทิตย์ที่แล้วที่เรามี ฟ้าผ่าที่พิธีแรกนาขวัญเรา ล้อเลียนเรากันใหญ่ทีนี้นะ กรรมตามสนองมึงไงอีกาหมีนะทีนี้ก็ อายแล้วค่ะเกิดอาการอายนะคะอย่านำเสนอข่าวเลยนะเดี๋ยวประเทศไทยมันจะล้อเลียนคุณผู้ชมล่ะคิดเห็นเป็นอย่างไรนะกับการที่ฟ้าผ่าเกี่ยวกับ การทำพิธีที่แบบว่า ไปถอนคำสาปหรือเปล่านะคำสาปสำลิดผลหรือเปล่าแต่เห็นอีกาหมีเนี่ยไปรู้ไปไหนก็แล้วแต่นะเวลาไทยเกิดภัยพิบัติเนี่ยมันจะบอกว่าบรรพบุรุษของเขมรศักดิ์สิทธิ์กำลังลงโทษ อีพวกเสียมที่มาบังอาจรังแก ลูกหลานของบรรพบุรุษกะหมีที่ศักดิ์สิทธิ์มึงไม่มีบรรพบุรุษหรอกกะหมีมึงนะเป็นคนป่านะที่บังเอิญได้อยู่ในที่มีปราสาท ของนครวัด นะมึงไม่ได้มีเชื้อสายวรมันอะไรกับเขาหรอกนะคะเพียงแต่ว่ามึง ฝรั่งเศสนะมันปล้นปราสาทนครวัดไปจากประเทศไทยให้พวกมึงมันก็แค่นั้นนะมันก็เลยไม่ได้มีวัฒนธรรมไม่ได้มีอะไรเป็นของตัวเองนะพอที่จะเอามา ขายให้กับต่างชาติเรียกทัวร์เรียกนักท่องเที่ยวเหมือนที่ประเทศไทยเขาทำนะต่อให้มึงอย่างสมมุติว่ามึงเนี่ยได้ปราสาทอะไรอะเขาพระวิหารไปก็อย่างนั้นแหละทิ้งไปอิเล็กขะไม่ขาดการพัฒนาหนำซ้ำก็ไม่มีปัญญาขึ้นด้วยเพราะว่าทางที่ฝั่งขึ้นของมึงนั่นมันเป็นหน้าผานะกลับมาพูดเรื่อง ฟ้าผ่านี่ก่อนดีกว่านะคะก็นี่แหละชาวเน็ตไทยก็อุ้ยสะอกสะใจนะมีคอมเมนต์กันมากมาย อย่างคอมเมนต์นี้ก็เจอในเพจอาเซียนมองไทยนะคะบอกว่าแหมถอนคำสาปปุ๊บฟ้าผ่าปั๊บของเขาแรงจริงๆใช่นะเขาบอกว่าคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าทะลึ่งไปถอนคำสาปพระมหากษัตริย์สมมุติเทพที่มีบุญบารมีเยอะมากอันนี้ก็อาจจะจริงนะก็มีคนเอาคลิปเนี่ยนะไปดูคลิปนะ อะไรนะไอสะไอสะไอสะอะไรเอาโซเอาเซอะไรของมันน่ะเนี่ยพูดไปของมันน่ะอยู่สามคำนะวนไปเวียนมาวนไปเวียนมา คนนี้บอกว่าไม่ตุยหาให้เยอะกว่านี้ว่าอาจจะตุยเยอะนะแต่ว่าปิดข่าวไว้นะเขาก็กลัวแหละค่ะกลัวว่าถ้าเกิดแชร์ออกไปไทยจะเยอะเย้ยจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวทำให้นักท่องเที่ยวไม่อยากมาเที่ยวโอ้ยใครใครจะอยากไป เหม็นเยี่ยวกับปานนั้นที่พักดับนอนก็ไม่มีที่ดีๆนะคะไปก็จ้องแต่จะโจรกรรมเขาล่ะค่ะ คนนี้บอกว่าประเทศต้องคำสาปแช่งใครไว้แม่งเข้าตัวหมดใช่นะวันก่อนนะหัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกักแชร์ไปเยาะเย้ยเราสารพัดสารพัน ก็วันนี้ก็โดนเองซะมั่งให้มันรู้กันมีเอ้ยนะการที่เกิดลมพายุเอ้ยฟ้าผ่าอะไรนู่นนี่นั่นน่ะมันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะคะมันเป็นเรื่องของธรรมชาติเดี๋ยวยิ่งน้ำท่วมอะไรพวกเนี้ยนะ ตอนที่ไทยเกิดน้ำท่วมเมื่อปลายปีที่แล้วโอ้ยสะอกสะใจกันใหญ่นะไม่ทันเท่าไหร่น้ำท่วมบ้านมึงมั่งเหมือนกันปีนี้น้ำท่วมมึงก่อนที่แรกแล้วนะน้ำท่วมมึงก่อนอันดับแรกละไปจั่วหัวเปิดปีมา ประเดิมเลยนะก็มีได้น้ำท่วมก่อนได้น้ำดีมากนะแล้วคิดดูต้นปีได้ไปแล้วนะปลายปีจะขนาดไหนก็บอกเลยเพราะมึงอยู่ใต้น้ำไงอยู่ที่ลุ่มนะน้ำนะไม่ว่าจะอยู่มาจากจีนเวียดนามลาวไทยนะจะไหลลงไปรวมมึงนั่นแหละนะมึงอย่าเพิ่งไปดีใจว่าเวลา 3-4 ประเทศเนี่ยเขาเกิดน้ำท่วมแล้วมึงจะรอดมึงจะรับกรรมหนักนะหัดดูภูมิศาสตร์ของประเทศมั่งนะ คุณผู้ชมล่ะ รู้สึกเป็นยังไงมั่งนะฟ้าผ่าหัวคนป่ามั่งนี่ละคุณดีนักนะสาบแช่งพวกกูไว้เยอะสะอกสะใจเวลาเห็นคนอื่นเดือดร้อนเห็นคนอื่นตกทุกข์ยากๆแล้วโอ้หัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกักรู้มั่งไหมนะ เหมือนที่เรามีแผ่นดินไหวแล้วโอ้ยสะอกสะใจแต่หารู้ไหมไอ้ที่ตุยๆอยู่ใต้แผ่นดินไหวนั่นน่ะคือแรงงานกะหมี่ทั้งนั้นเลยนะแรงงานไทยมีไหมก็มีนะแต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นแรงงานกะหมี่นั่นแหละค่ะแต่ก็ไม่อยากให้คนเรานะ ไปสะอกสะใจหรอกกับการสูญเสียยกเว้นสะอกสะใจได้กับอีคนป่าในละคุณชาตินี้นะคะเป็นยังไงนะให้มันรู้ซะมั่งของเขาแรงคำสาปเนี่ยมึงถอนไม่ได้หรอกเพราะเขาสาปแช่งให้มึงไว้มึงไปต้องเป็นทาส ชั่วกาลประวัติศาสตร์มึงจะไม่มีความสุขความเจริญหรอกนะคะตราบใดที่อีสองพ่อลูกตระกูลฮุนยังเหยียบบนหัวของพวกมึงนะคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่รับชมก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับคุณป้าด้วยนะคะและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ